สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีช่องต้าวเบิร์ดครับผม เปิด
อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญา
โอ้ยพี่น้อง
ตอนนี้ขณะนี้สดๆ ครับพี่น้องครับ
นิ่งๆ เลยครับเนี่ย โอ้ ขออนุญาตชิมก่อนเนี่ย
ย่างหมูสู่กันกินครับพี่น้องครับ
มื้อนี้มันมีแมวล่าเด้อ มื้อนี้มันมีแมวล่า
มื้อนี้มีแมวล่าพร้อมมีการประกวดนาง
เพิ่นหมักมาเลยตัวเนี่ย
หมักแล้วกัน อาบน้ำนะ
ลุยนี่ละมัน
อันนี้หมู อันนี้เนื้อครับ ปากน้ำ
อาจารย์บูดแล้วก็เฮ็ดแซ่บเลยวะ
เชฟกระทะบูดเนาะ
นะครับ โอ้ย เคยเฮ็ดนั่นนะ บ่เฮ็ดไปตลาด เฮ็ดไป
นี่สุกแล้วพ่อ เดี๋ยวสุกแล้ว เดี๋ยวเขาจะเอาหมูไปกินแล้ว ใกล้
พี่น้อง
ต้องการ
เดี๋ยวใจเย็นพ่อ ใกล้แล้ว ผมเอาใส่ไฟแฮงเลยเด้นี่
น่ะ
เหี่ยแตกแล้วคุณ
บรรยายโดยพี่ไก่ครับ พี่ไก่ครับ พี่จุ
โอ้ย
โอ้ย
ลืมกันอีกแล้ว นุ้ย นุ้ย
ไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ย หากินหัวมันเนี่ย สมอง
เป็นแต่เราเกลียดเลย
สมองนี่เนาะ บอกว่าสิเว้าอยู่
ไก่แล้ว ไก่แล้วบ่ได้คิดหยังเลย แต่ว่าหนุ่ยน่ะ อันอยู่วะนี่ โอ้ย
ว่าสิเว้าอยู่มันกระจอกแต่ของย้ายนำ อันค่ายำอะนะ เจ้าก็ยังเว้า
โอ้ย ไปนำตัวยากอยู่
โอ้ยเนาะ หากินหัวมันนี่
คนเฮ็ดนี่มันต้องได้กินก่อนนะ
แม่น
แม่นครับ
เออ คนเฮ็ดอิ่มหน่อยนี่ครับ เฮ็ดให้ผู้อื่นกินได้นะ
เป็นบ่คนนั่น คนขางัวขาหมูตับต้องได้กินก่อนน่ะ
หมู หมู หมูพ่อ
พวกตับ อันเครื่องนอกเครื่องในหมู่เนี่ย
เด็กน้อยกินได้บ่นะ
บ่ บ่ มันเป็นซาง อย่ามากิน
ใส่กระติก ไปเอาน้ำแข็งเนี่ย ในถังนี่ นี่กระติกนี่
เบิ่งถัง เบิ่งถัง
นี่ นี่ถังนี่
เต็มแล้ว
กูระวังนะเบิด
เนี่ยพี่น้อง แจ่ว ด้วนถัง
เอาน้ำใส่รถมัน
น้ำแข็งนี่บ่
มีอยู่
ยังว่า
เอาน้ำใส่เลยสัน เอาน้ำใส่เลย มีน้ำบ่น่ะ
ใส่เลย
มีอยู่ นี่นะ
เออ เอาน้ำที่ให้มันเต็มรถ
ความน้ำ
มาชิมเบิ่งครับ
หมูพอกว่า
เอาสรุปเด็กน้อยกิน
เป็นซางซะเลย โอ้ย หอนเสียใจแล้ว
มันอยู่เป็นซางมันหน่อยหรือว่าบ่ มันไม่เอา
โอ้ เด็กน้อยกินบ่ได้อ่ะ
บ่ มันเป็นซางมา เจ้ามาแต่ละ
จับได้บ่นี่ ข้อมือบ่นี่
โอ้ มันเริ่มมาแล้ว
เป็นกะละมังอยู่น้อง คุณนะ ทางคุณเอาแล้วครับคุณ
ทำนองเก่า
โอ้ ทำนองเก่า
ทำนองเก่า
ทำนองเก่า ทำนองเก่า
แบบเก่าเลยล่ะ ขวากเก่าอย่าง
เออ บ่ไกลกันนะ คันอันนั้นก็ได้
น้ำแข็งไปเอามาแล้วบ่ น้ำแข็งในถังมีบ่เมฆ เอาน้ำแข็งมาให้แน่ น้ำแข็งในถังไม่อายเนี่ย
ใส่เต็มนี้เลยบ่
เอาไปใส่เต็มรถเมฆ
เต็มนี้เลยเนาะ
แม่น
จะไปในบ้าน เอากินได้ จะไปกินได้
บ่กินบ่ได้
บ่ไป ไม่ได้ไปนั่งกินบ่ได้
ไปยัง
น้อง โอ้ คักขนาด ถืกใจเต้าเลยแบบนี้
ไปซื้อของ เอาเรื่องกระเป๋าตังค์กลับไป
อันนี้หมูหรือเนื้อนี่
ตั้งชื่อ
เจ้า
ชื่อยากโพด เสียหลายเทื่อแล้วเนี่ย
บ่
เออ พอได้ก็เสีย 100 นึง
นั่น โอ้ย ขอกินบ่ได้ ปากแก้มกินบ่ได้แล้วปะ
กระเพาะไม่กิน
คันมันกินบ่ได้เอาไว้อย่าย่างต่อ เอาใส่ฟรีซไว้ มื้อมาเฮาต้ม
แม่น ต้มเอา
มันหยาบเนาะ
บ่ต้องขึ้น บ่ต้องขึ้น
หยาบไหม
มันหยาบ
อันนี้
กระเพาะ
ไปก่อน กรรมการดูแลให้
เอาแช่เย็นไว้หน่อยอาจารย์
เอาไปแช่เย็นเลย
บอกเพิ่นว่า
กินบ่ได้ดอก มันย่างเสีย
เออ เอาไปต้ม มันเหนียวต้องต้ม
พี่น้อง อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครับทีมงาน แม่บุตรก็อยู่ ไอ้หนุ่ยก็อยู่ พ่ออาทิตย์ครับ พี่ไก่
อยู่คือกัน พ่ออาทิตย์ก็ได้ พ่อไปใส่มาใส่ คนหัวนะมื้อนี้
พ่อพญาอ้วนหัว
แม่น เดี๋ยวเจม
อ่อนเลย
ยัง
บ่ใส่ตอนไหนที่ผม ผมมัก
ครับ ฮะ เนี่ยก่อน
จะว่าอีหยังดอกเว้ย
แล้วว่าหยังก่อน
จัก
ผมฟังไม่ได้ยิน จะเต็ม แซ่บครับพี่น้อง แซ่บขนาด เบิ่งพ่ออาทิตย์กินโซ่พุ่นน่ะ เนี่ย โอ้ย คำใหญ่ๆ เลยครับ คำใหญ่ๆ เลย
ย่างไปเพิ่นกินได้นี่ ไปหวงกันหยัง
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ แก้วปาก
เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเราให้ย่างเลย อ่อนไป ปากน้ำนี่มันเหนียวคักนะ มันสุกหรือบ่สุกเป็นแบบนี้มันกินได้ปะ
เบิ่งไง
กระเพาะบ่
สู้อยู่
น้ำ
สู้อยู่ กินไหมลูก
นี่เพิ่มเอาตะเกียบไปไหนวะ
เอากินซุยครับนะ
นัว ไม่ได้ตามน้ำจิ้ม
จานบูด ฝีมือปะ
เดี๋ยวร้านอาหารได้เลยนี่
ของแท้
เชฟกระทะบูดเนาะ
ของแท้
แบบว่าคำเดียวรู้เรื่องเลยนะ เขาไม่ได้ชิมไหนครับชิมคำเดียวก็คือบุได้ตามแก้วรสขาวหลามรสเนาะ
การันตีเลยแซ่บ อันแฮมๆไม่เด้อกระเพาะ
โอ้มันแหมบ่ได้ดอกเอาต้องเอาสีเลย แหมนี่มีใหม่นะบอกเลย <laughs> ไฟมันแห้ง สุกไปแล้วล่ะเบิ่งดีๆเอาไปหาแนวเอาอันนั้นมาใส่ เอาถ้วยโฟมมาใส่ เอาไป
จะบ่หดบ่
ช่วยมาเจ้า
มาถือให้กล่อง
ช่วยเจ้านะ
โอ้ยบ่มาหานะซอยไหม
โอ้คือเนาะ ก็บ่แม่นทั้งลุกทั้งหลับบ่
แน่นอนนี่ก็ได้
มีดเข่าอยู่บ่ ปาดลงดู
ซอย
ว่ามีซ้อนแข็งบ่
เอาไปทำอะไร
จะมาจับอันนี้แล้วมันห่อนไหม
มาเอาถือ เอานิ่งๆนะ
เอาตั้งไหนนี่ไทยสิวะ
เจ้า
เออแย่งลงผีรถบ่ต้องแย่งตัวข่อยดอก
นี่พุ่นนะ มันห่อนแหม อันนี้เหรอ
หมูแยกกันนะ
ห่านห่อน
มีเดียวมีเหรียญนึงเดียว มันเข้าบ่เนี่ย
ก็ย่างพูนบ่ ว่าสิไปโยก
ไปรถไปรถทีมงานกันทีมงานเดียวกันนั่นแหละ
เสบียงคืนนี้ครับผม งาน
เออนี่หรอก
เอาลงหมดเลยเอาอันนี้ไปเอานี่ไป
เออเอาเนื้อ
เอาแบ่งเนื้อไปน้ำ แบ่งเนื้อหมูไปน้ำ
เอาแบ่งเนื้อหมูไปแต่ว่าอันนี้บ่ต้องเฮ็ดดอกมันยาก
อู้สีแดงดีดีครับพี่น้องคุณนะ
เอออันนี้เขาใส่ลงไปของเขา
เอาหมูขึ้นเลยเอาหมูขึ้นเลยในเตานี่เอาหมูขึ้นเลย
อัน
นี้ปากน้ำ
เดี๋ยวยกอันนั้นไป
อันนี้ปากน้ำย่างนะครับพี่น้อง
อันนั้นไป
ตัวไปเมื่อกี้นี่
เปียก
แบ่งเอาเนี่ยมาแบ่งหมูไป
กะละมังไอ้เลดว่าหันเด้ กะละมังเลดอยู่ไหนว่าหันน่ะ ฮะ
ไปจังเดี๋ยว
อาจารย์บุญกะละมังเลดบ่
นี่
ตอนใหญ่แท้
น้ำตาลบูดเลยดิ
อันนี้นี่เยี่ยมนี่ครับนะ อันนี้นี่นี่
ยกเตาไปทั้งคุณ
เอา
เออ คุมไว้
เอาตีกระเมฆยกเตาไป
แบ่งเอายังมาครึ่ง
เอา บ่ฮ้อนมือ
อันนี้เป็นอะไร
เอาหยังใส่
จางสิ
ยุบโลดเจ้านั่นนะ
ใช่ปลาอำนาจเนี่ยนั่น
มาปลาอำนาจ ผู้สนับสนุนครับ ผู้สนับสนุนครับผม
เอาขึ้น เอาขึ้น ใกล้ เอาขึ้น
พี่รอง
โอ้ พี่รอง ขอบคุณพี่รองครับผม
โอ้ย เกาะครับ บรรยากาศกำลังนะครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศครับผม ทีมงาน
เดี๋ยว เดินทางก่อน เดินทางก่อน
ปลา ไป บ่ฮ้อนแล้วมันขูใส่เจ้าของเด้อ ทานนี่นั่น
ยังเป็นสี่เมตร
เออ แล้วมันขูใส่มือแล้วบัดนี้ว่า เอ้า
โมงหนึ่งอะ ไผบ่ทันขี่รถบัส
บ่าย 3 ท่านผมมาก่อน
พ่อบ่ซ้ำนี่
มาฮอดผมได้
กินบ่ได้เลยอันนี้ ว่าต้มซะ โคตรหยาบเลยวะ
มีโต๊ะวางอีกสิวะ
เนาะ
ต้มจะมาย่าง
ย่างบ่
แซ่บบ่
เอาต้มหรือจังมาย่าง
แซ่บบ่ เชื่ออยู่
หมูอย่างเดียว
หมูครับ ต้องอันนี้ 12 นี่มันยังได้แต่งต้องไฟให้เพิ่น
เอาไปตั้งเปียงหาเนี่ยมาตั้งเปียงคนมานั่งอยู่นี่นะ เขายังว่าโคกมา
กลับมาสีเกตเราไปยโส เอ้ย กลับมาสีเกต
ไป
ให้ว่าหมองแกล้งๆ เลย
สีเกตมือ
ไม่ดีแล้วมันหมดแล้ว
เขาไปเล่นไหม โรงเรียนไหม
บ่ด่านนอกนั่นแหม ด่านนอก นอกดงนั่น
บ่าย 3 ครึ่งยังวะ
ที่ไปแห่นาคคนเนี่ย เด็กน้อยในบ้านบวชลูกน้องให้งานกันแล้ว บอกผมมาบ่าย 3 บอกท่านผมออกมาบ่าย 3 ปุ๊บ ผมมาฮอดก้น 5 โมงกว่าแล้ว
เอาหั่นใส่นี่
น้ำจิ้มชุดหนึ่งกับเอาอีกแม่ เดี๋ยว ผมน้ำจิ้มขมไหม
เหนียวเหนียว
น้ำจิ้มส้มก็มี
มา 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 มา
เดี๋ยวหาหม่องวางอีกวะ
มา มา
หาผ้ามานั่งปูก็ได้ตัวครับ มานั่ง แล้วมานั่งหันหาผ้าใบ ผ้าใบมานั่งหันก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ผ้าใบมานั่งหันมาตั้ง
แล้วเรื่องยาเดี๋ยว
นี่วะ
ผ้ามีบ่
เอาสาไม้เขานั่งหันก็ได้นี่
ปูสญาเนี่ยครับ
โอ้ย ผ้าใบเด้อนะ
ย่างหยิบแล้วนะ ย่างหยิบแล้วนะ ยังไง
โอ้ย เขาไปนั่งหันนั่นน่ะ
บ่ต้องยาครับ ตีบ่ต้องนะครับ นั่งเล่นหยาเลยครับ
มันรับในบุญรับไปเอาอยู่
ผ้าปูแม่
ตอนนี้แม่
ไปโทรไปหากัดดูว่ามึงเจ้าออกมาก่อนคันหนึ่ง
กัดสุดท้ายหมู
เดี๋ยวเคียงอันนี้เอาขึ้นมาให้หมู่เฮา หมู่เฮาไปเอาเคียง
โทรไปหามันอยู่ว่าเจ้าออกมายัง 5 โมงอันเนี้ยว่าออกมาคันหนึ่งแล้วว่าซั่นว่า
ไม่กินเราไอ้นี่บ้านงานอยู่
มานี่จะหั่นให้ มาถือกล้องเอา
เอาเคียงอยู่
มานี่จะหั่นให้เอง เอามา
ออกมาครับคันหนึ่งเนี่ยว่าซั่นว่าโทรไปหามันตอน 5 โมง
ผมว่ารอละ ผมมาแต่บ่าย 3 โมงมา ผมมาบ่าย
ครับ
ผมยังไม่ได้ออกตอนนั้น
ถนัด ถนัดขวาได้จ้ะ จะหั่นซ้าย
โอเคครับน้อง คลิปนี้จบไว้เท่านี้แหละครับ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ